สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ช่อง White Bear CH นะครับวันนี้อยู่ในเกม eFootball 2026 นะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเม็ดการ์ดเขียวนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการ์ดม่วงนะครับผม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมผู้เล่นดีเด่นประจำสัปดาห์นั้นนะครับผมในรอบ league phase นะครับ เล่นอีเวนต์ก็บอกเปิดฟรี1ครั้งเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเปิดฟรี เริ่มที่คนแรกนะผมจูดเบลลิงแฮมนะครับ แล้วก็ฟอร์เรนเวสนะครับผมเป็นตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวานะครับ แล้วก็นูโน่เมนเดสนะครับมาคู่กับฮาคิมี่เลยนะครับแต่ว่าเป็นการ์ดม่วงนะครับติดเม็ดเขียวเหมือนกันแล้วก็วิกเตอร์โยเคเลนะครับผมมาตามคาดนะครับกองหน้าอาร์เซนอล แล้วก็ Fermin Lopez นะครับผมติดเม็ดเขียวเหมือนกันนะครับที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นเหมือนกัน แล้วก็วิคาริโอนะครับประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แล้วก็จะมีกลางรับของดอร์ทมุนด์นะครับติดไม่เขียวเหมือนกันแล้วก็โฟฟาน่ากองหลังของเชลซีนะครับ แล้วก็ฮาวิบานะครับผม ปีกขวาของนิวคาสเซิลติดไม่เขียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ตัวของ PSV ติดไม่เขียวเหมือนกันแล้วก็กองหน้าดาวรุ่งของ อินเตอร์มิลานนะครับ รวมๆนี่น่าได้หลายคนนะครับมีฮาวิบากับฟอร์เรนเวสนะครับแล้วก็วิกเตอร์โยเคเลสนะครับแล้วก็ Fermin Lopez อีกคนนึงครับที่ผมอยากได้ในแพ็คนี้นะผม ไปครับผมเปิดฟรีครั้งแรก ใครสายฟรีเล่นใหม่แนะนำนะครับทั้งการ์ดเขียวการ์ดม่วงรอบนี้น่าเปิดมากๆนะครับเปิดได้ก็เปิดไปเลยทั้ง2แพ็คนะครับ CF เรียบร้อยนะผมวิกเตอร์โยเคเลสนะครับผมมีแต่ร่างสปอร์ติ้งนะครับ รอบนี้เป็นการ์ดอาร์เซนอลนะผมโอเค จริงๆก็มีร่างที่ว่าแลกดราก้อนบอลนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการ์ดแรกที่ผมได้เปิดจาก ร้อยทองนะครับ เพราะอันนั้นแลกดราก้อนบอล ร้อยทองต่อไปนะครับผม CB โฟฟาน่านะครับผมโฟฟาน่านี่ผมก็มีแล้วนะครับแต่ว่า ได้มาอีกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ทำ full team นะครับ เหมือนจะมีแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับมาสวยอยู่ครับไปกันต่อ ตำแหน่ง CF กองหน้า อินเตอร์มิลานนะครับ อายุ 20 นะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครแต่ว่าสูงใหญ่อยู่นะครับเคยเล่นเจออีเวนต์กระบอกนะครับตัวสูงนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับร้อยทองสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันว่าจะได้ใครนะ ขอเป็นเฟอร์มินแล้วกันปิดท้ายสวยๆไป AMF ใช่หรือเปล่า Fermin Lopez เรียบร้อยครับผม ติดไม่เขียวนะ Fermin Lopez ร่างนี้น่าจะเก่งหรือ bug หรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูไส้ในอีกทีหนึ่งนะครับปกติเขาจะเป็น CMF นะครับร่างนี้เป็น AMF นะครับผม โอเคครับเป้าหมายของผมก็มา2คนนะครับถึงฮาวิบานจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับฟอร์เรนเวสก็ไม่ได้นะฟอร์เรนเวสมีแต่ร่างตอนอยู่เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม จูดนี่ก็น่าสนนะครับแต่ว่าไส้ในจะดีหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับผมเหมาทั้งหมด2แพ็คนะผมรวมๆก็4คนก็8คนนะครับรวมแพ็คเขียวด้วย เปิดฟรีครั้งแรกนะผมเป็นวิกเตอร์โยเคเลสนะครับผมร้อยทองแรกก็เป็นโฟฟาน่าผมร้อยทองที่2ก็เป็นกองหน้าของอินเตอร์มิลานนะครับส่วนร้อยทองสุดท้ายเป็น Fermin Lopez นะผมติดเม็ดเขียวนะเม็ดเขียวรอบนี้ได้มาแค่คนเดียวนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ